สวัสดีนะคะทุกๆท่านวันนี้นะคะมาพบกับ คลิปนะคะของ แม่หมอขอดูดวงในคลิปที่2กันอีกแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันในหัวข้อที่ว่าเขาชอบคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะวันนี้ จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด4กองไพ่นะคะกองไพ่ที่1นะคะจะเป็นตัวหินสีม่วงอันนี้นะคะกองไพ่ที่2จะเป็นหินสีเขียวกองไพ่ที่3นะคะหินสีฟ้าแล้วก็กองไพ่ที่4จะเป็นหินสีขาวนะคะ ให้คุณนะคะทำ สมาธิแล้วก็เลือกหินที่ดึงดูดสายตาของคุณนะคะตั้งแต่1ถึง4หรือว่าสามารถที่จะเลือกจากกองไพ่ กองไหนก็ได้นะคะที่คุณสะดุดตาหากมีสะดุดตามากกว่า1นะคะก็สามารถที่จะเลือกได้ มากกว่า1กองไพ่นะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มกันที่กองไพ่ที่1กันเลยนะคะ เดี๋ยวขอเก็บกองไพ่อื่นก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวยังไงเรามาดูที่กองไพ่ แรกนะคะจะเป็น ตัวหินสีม่วงอันนี้กันเลยนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างเดี๋ยวสำหรับไพ่คำแนะนำขอเก็บไว้ก่อนนะคะ โอเค สำหรับคนที่เลือก ไพ่กองแรกนะคะหรือว่าหินสีม่วงอะค่ะคือที่ผ่านมาค่ะกับ คนคนนี้นะคะคุณอาจจะมีการ มันให้อารมณ์ลักษณะเหมือนคุณได้มีอาจจะมีการแบบจบกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วหรือว่าอาจจะเป็นเขาหรือว่าตัวคุณเองอะค่ะที่ อยากที่จะออกมาจากความสัมพันธ์อันนี้อะค่ะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะอยู่ในลักษณะ ที่เป็นไปได้ก็คือมันอยู่ในลักษณะของ Third Party มีมากกว่า2คนหรือว่าในลักษณะของ ความอึดอัดใจบางอย่างอะค่ะที่ทำให้เราอะ <coughs> ต้องเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นน่ะค่ะถามว่าเขารักคุณ มากแค่ไหนใช่ไหมคะ คือ อันนี้มันจะเป็นความชอบหรือความรักในลักษณะที่ว่า มีความรักที่สตรองมากอะค่ะจนทำให้ในบางครั้งบางตอนน่ะตัวเขาเองอะค่ะอาจจะ เป็นคนที่ต้องเก็บความรู้สึกต่างๆไว้อะค่ะคือเขาอะอาจจะมีความ รักคุณน่ะค่ะ มากกว่าที่คุณรักเขาหรือว่าลักษณะของความสัมพันธ์อันเนี้ยค่ะอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเหมือนที่บอกไปอาจจะเป็นลักษณะของ Third Party อาจจะเป็น ในฝั่งของคุณเองหรือว่าในฝั่งของเขาอะค่ะ แล้วก็เขามีความรักในตัวคุณที่ค่อนข้างจะหนักแน่นนะคะใน หากคุณเคยมีการคบกันแล้วอะค่ะ เขาก็อาจจะแบบ จำเป็นต้องคิดหนักมากจริงๆอะค่ะที่จะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ กับคุณในครั้งนี้อะค่ะหรือว่าที่ผ่านมานะคะ แล้วก็หาก ที่ผ่านมาคุณเหมือนกับอาจจะเป็นลักษณะของการชอบพอกันหรืออะไรอย่างงี้นะคะ คือตัวเขาอะค่ะ อาจจะต้องแบบรู้สึกว่าชอบจน <tsk> ทำให้เขาอะคิดหนักอะค่ะว่าจะเดินหน้าจีบคุณดีหรือว่าจะก้าว ออกมาอาจจะแบบกลัวๆกล้าๆอะไรประมาณนี้นะคะถามว่าเขาชอบคุณไหมนะคะกองนี้ตอบว่าชอบอะค่ะแต่ว่าจะเป็นลักษณะของความชอบที่มาพร้อมกับความอึดอัดนะคะ อาจจะ ชอบในเวลาที่แบบ ที่ อาจจะคุณหรือว่าเขาอาจจะมี คนของกันและกันอยู่แล้วอะไรจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะสำหรับกองแรกโอเคเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ โอเค ไพ่คำแนะนำนะคะจะเป็นไพ่ ตัว Magical Mermaid นะคะ and Dolphin ของคุณดอรีน เวอร์ทูนะคะ โอเค ไพ่นะคะแนะนำว่าให้ set your sight higher นะคะความหมายนะคะก็คือว่า หากที่ผ่านมาค่ะ คุณอาจจะแบบ มีความผิดหวังในเรื่องของความรักหรือว่า ไปรักใครแล้วแบบ เขามีเจ้าของแล้วหรือว่าเจอแต่ความผิดหวังนะคะ น้อง Mermaid นะคะอยากให้คุณนะคะให้เซตอะค่ะ เขาเรียกว่าอะไรมองสิ่งต่างๆอะค่ะที่อยู่สูงขึ้นไปอะค่ะอย่าไปจมปลักอยู่กับสิ่งที่เป็นอดีตอะค่ะหรือว่าเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาแล้วอะค่ะแล้วก็ หากที่ผ่านมาค่ะคุณผิดหวังหรือเจ็บช้ำในเรื่องของความรักอะค่ะ น้อง Mermaid นะคะไม่อยากให้คุณนะคะแบบ หากในบางครั้งบางตอนคุณรู้สึกเหงาแล้วก็อยากที่จะมีใครสักคนหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ คุณก็อย่าพยายามที่จะไปลดสเปคหรือว่า ใครสักคนที่คุณต้องการนะคะลงมาให้ต่ำกว่ามาตรฐานที่คุณตั้งไว้นะคะก็คือว่า ให้คุณนะคะแบบทำความเข้าใจหรือว่า รู้คุณค่าของตัวคุณเองอะค่ะว่าคุณต้องการคนแบบไหน ให้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนตัวเองอะค่ะ เปลี่ยน standard หรือลด standard ความต้องการของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ความรักดีๆเข้ามานะคะ ก็คือว่าให้คุณเซต ความจุดประสงค์ความมุ่งหมายต่างๆของคุณนะคะ ให้สูงขึ้นกว่าเดิมนะคะ จากเมื่อก่อนนะคะ ที่คุณได้รับนะคะ อย่าลด standard ของตัวเองเป็นอันขาดนะคะ สำหรับคนที่เลือกหินกองสีม่วง หรือว่าไพ่กองที่1นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ยังไงก็ตามนะคะ ขอจบการทำนายนะคะ ของคนที่เลือกหินกองแรกไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยว ถ้าชอบไม่ชอบยังไงนะคะ รบกวนคอมเมนต์ แล้วก็หากชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับหินกองต่อไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอเก็บอนุญาตเก็บนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันสำหรับคนที่เลือกหินกองสีเขียวอันนี้เลย สีเขียวมรกตอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็มาดูความชอบของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณนะคะ ว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไพ่คำแนะนำไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ จะเป็นน้อง Mermaid and Dolphin นะคะของดร.ดอรีน โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือก ไพ่กองนี้นะคะ ไพ่สำหรับหินสีเขียวนะคะ ถามว่าเขามีความชอบคุณมากแค่ไหนนะคะ ตอบได้เลยว่า เขาชอบคุณค่ะ แต่ว่าในความชอบของเขาเนี่ย คือคนคนนี้อะค่ะ อาจจะเป็นคนที่ คิดเยอะ คิดหนักอะค่ะ แล้วก็ในบางครั้งบางตอนนะคะ ความคิดของเขาอะ อาจจะมีความขัดแย้งกันอยู่ในตัวสูงอะค่ะ หากเป็นคนที่คุณแอบชอบอะค่ะ ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่า ที่ผ่านมาค่ะ เขาอาจจะมีความคิดที่แบบสับสน ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดี แบบจะเข้ามาหาคุณก่อนดีหรือเปล่า หรือว่ายังไง อะไรประมาณนี้ค่ะ มองว่ามันมีโอกาสนะคะว่าอีก ไม่นานนะคะ คนคนนี้ที่คุณถามถึงเนี่ย มีโอกาสที่จะออกมาจาก จุดที่เขาอยู่อะค่ะ ความอึดอัด หรือว่าคอมฟอร์ตโซนต่างๆอะค่ะ แล้วก็ก้าว ออกเดินมาเพื่อที่จะ มาจีบคุณ ออกมาคุยกับคุณมากขึ้น หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ถามว่าเขาชอบคุณมากแค่ไหนอะค่ะ ก็คือชอบมาก แต่ว่า จนทำให้เขาอะแบบ เอ๊ะ บางครั้งบางตอนก็คิดว่าแบบ ฉันชอบเขาจริงๆหรือเปล่านะ หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างใช้ความคิดค่อนข้างสูงอยู่ทีเดียวนะคะ แล้วก็ถามสำหรับคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ คือช่วงนี้ อาจจะเป็นช่วงที่ตัวเขาเองอะค่ะ อาจจะมีเรื่องต่างๆ ให้คิดค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอะค่ะ ในเรื่องของ การงาน หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เขาอะก็มีความชอบคุณนะคะ แต่คือตอนนี้เหมือนเขาอะ ใช้ energy ส่วนใหญ่อะค่ะ ไปโฟกัสในเรื่องของการงาน เรื่องของชีวิตส่วนตัว หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ซะเยอะ แต่ว่าอีกไม่นานนะคะ เขามีโอกาสที่จะ โอเค อาจจะเคลียร์ตัวเองเสร็จอะค่ะ แล้วก็ เข้ามาคุยกับคุณมากขึ้น เทคแคร์คุณมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ กองนี้ โอเค เดี๋ยวยังไงเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกหินกองสีเขียว โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่น้องนางเงือกกันนะคะ โอเค ไพ่น้องนางเงือกขึ้นมาค่อนข้างที่จะโอเคเลยค่ะ ตรงกับที่ทายไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือให้รอค่ะ เหมือนที่บอกไว้อะค่ะ ตอนเนี้ย คนที่เลือก โอเค ตอนนี้นะคะ สำหรับตัวเขาเองอะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ งานบางอย่างอะค่ะ ที่ต้องใช้ความคิดหรือว่าต้องอยู่กับตัวเอง ค่อนข้างสูง หรือว่ามีความคิดมากในเรื่องของงาน เรื่องของ คนที่ทำงาน หรืออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกไม่นานนะคะ คนคนนี้ หลังจากที่เขาตรึกตรองเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาจะมาหาคุณแน่นอนนะคะ เหมือนที่บอกไว้ก่อนหน้านี้เลยค่ะ นี่ จะเป็นตัว Knight of Swords ตัวนี้ค่ะ ยังไงเขาก็จะเดินมาหาคุณหลังจากนี้ค่ะ คือคุณอย่าไปพยายามที่จะบังคับ สถานการณ์หรือว่า situation ต่างๆอะค่ะ ให้เป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้อะค่ะ ให้คุณรออะค่ะ อดทนรอเขาอีกนิดนึงนะคะ หากช่วงนี้ถ้าคุณไปเขาเรียกอะไรไปพุชหรือว่าไปพูดอะไรกับเขาเยอะแยะมากมายค่ะ result ที่คุณ ผล ที่คุณได้รับตามมาค่ะ อาจจะแบบอาจจะทำให้มีการทะเลาะกันหรืออะไรประมาณนี้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณให้เวลากับเขาสักหน่อยนะคะ แล้วก็รอดูสถานการณ์นะคะ เพราะว่ามั่นใจว่าเขาอะจะต้องเป็นคนที่เดินเข้ามาหาคุณก่อนอย่างแน่นอนนะคะ อดใจรอสักนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่เลือกหินกลุ่มนี้ โอเค ยังไงนะคะ หากชอบ คลิปนี้นะคะ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กดคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงนะคะ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตมูฟไปที่หินสีต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไพ่สักครู่นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับคนที่เลือกหิน สีฟ้าอันนี้เลยนะคะ ขออภัยสำหรับ เล็บด้วยนะคะ พอดีว่าไม่ได้ไปทำอะค่ะ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไพ่คำแนะนำของดร.ดอรีนไว้ตรงนี้สักครู่นะคะ โอเค สำหรับคนที่เลือกหินกองสีฟ้าเขาชอบคุณมากน้อย ขนาดไหนนะคะ โอเค คนที่เลือกกลุ่มนี้นะคะ เขารู้สึกว่า ตัวเขาเองอะชอบคุณมากเลยนะคะ คือกองนี้มันให้อารมณ์แบบว่า เขามีความผูกพันกับคุณ ลึกซึ้งทีเดียวอะค่ะ เป็นความผูกพันทางจิตวิญญาณ คือเขารู้สึกว่าเขาอะ รู้สึกว่ามี passion กับคุณอะเป็นอย่างมากอะค่ะ รู้สึกว่าคุณอะเข้ามาเพื่อที่จะ ทำให้เขาอะมี passion ในการดำเนินชีวิต เป็นคนที่ช่วย กระตุ้น เขาเรียกอะไรอะ แบบ สิ่งต่างๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ที่ผ่านมาเขาอาจจะรู้สึกแบบเงียบเหงามานานแล้ว แต่พอมาเจอคุณน่ะ มันทำให้เขาอะรู้สึกว่า กลับมา มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนว่าไปปลุกเขาอะให้ตื่นจากแบบ ความทุกข์ความเศร้าหรือความอะไรประมาณนี้ค่ะ เขารู้สึกว่า มีความผูกพันกับคุณนะคะ มันรู้สึกว่าเกินจากความชอบไปอีกอะค่ะ มันรู้สึกว่ามีความผูกพันเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อนในอดีตอะค่ะ แล้วก็ คนที่เลือกกองนี้อะค่ะ มันมีโอกาสว่า คุณกับเขาอะเคยมีสายใยผูกพันกันมาก่อนในอดีตอะค่ะ เพราะว่ามันมีไพ่ตัว Judgment อันนี้ขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ คือคุณอะมาเป็นแบบ สร้างสีสัน รู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้เขาอะค่ะในการทำสิ่งต่างๆ หรือในบางคนนะคะ อาจจะ มาช่วยมา support ในเรื่องของการงาน หรือว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตอะค่ะ ช่วยมาทำให้เขาอะรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ คนกองนี้มันเกินคำว่าชอบ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้รู้สึก มันถามว่ารักได้ไหม มันก็รักได้อะค่ะ แต่ว่ามันรู้สึกว่าแบบ ต้องเคยรู้จักกันมาก่อนในอดีตอะค่ะ อันนี้คือความคิดของตัวเขาเองนะคะ แล้วก็เขาอะมีความชอบคุณแบบ หนักแน่นมากๆอะค่ะ เพราะว่าได้ไพ่10ไม้เท้า 10ไม้เท้าเนี่ย เป็นไพ่ที่ ไม้เท้าก็คือจะมี 1-10 ใช่ไหมคะ 10 ไม้เท้าอะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความหนักแน่น ความมั่นคง แล้วก็คุณได้ไพ่ไม้เท้ามาถึง2ใบอะค่ะ นั่นก็เป็นเครื่องยืนยัน มาตอกย้ำนะคะ อีกใบหนึ่งว่าคือเขาอะชอบคุณมาก ชอบแบบ รู้สึกเหมือนมีสายใยบางอย่างอะค่ะ ที่พันผูกคุณกับเขาไว้อะค่ะ อาจจะเป็นในอดีตชาติ หรือว่าแบบ เคยรู้จักกันมาก่อน ตอนเด็กๆอะ ก็เป็นไปได้อะค่ะ ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณมาก ชอบ คุณในทุกๆอย่างอะค่ะ ทุกๆสิ่งอะที่เป็นคุณ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะ ของดร.โดรีนกันนะคะ ว่าน้องนางเงือก จะให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้างนะคะ สำหรับคนที่เลือกหินกองสีฟ้านี้เลย โอเค Healing Heart นะคะ You are power healer keep up the great work มันมีโอกาสเป็นไปได้อีกกรณีหนึ่งเหมือนกันนะคะ ว่าที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ว่าคุณน่ะ เป็นคนที่มาปลุกเขาอะ จากความทุกข์ความเศร้าความโศกหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ คือเมื่อก่อนน่ะเขาอาจจะเคยผ่านแบบจุดที่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองอะ รู้สึกมีความทุกข์อกหักผิดหวังเสียใจมาจากความรักไม่อยากที่จะมีความรักแล้ว แต่พอเขามาเจอคุณน่ะ คุณน่ะเป็นเหมือน คนที่มาคอยฮีล นี่ คอยฮีลสภาพจิตใจให้กำลังใจกับเขา หรือว่า รู้สึกว่าเป็นคนที่มาแบบชุบชีวิตอะให้เขาอะมีแรงที่จะเดินอีกครั้งหนึ่งหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอะ แล้วก็ที่จะบอกอีกอย่างหนึ่งคนที่เลือก หิน สีฟ้าอันนี้ค่ะ อาจจะเป็นลักษณะของคนที่ เกิดมาเพื่อจะเป็น healer หรือว่าคนที่สามารถที่จะเยียวยาจิตใจคนอื่นน่ะได้ดีมากนะคะ นอกเหนือจากว่าคุณน่ะสามารถที่จะ heal จิตใจเขาได้แล้วอะค่ะ คุณยังมีความสามารถในการที่จะแบบ ไป heal จิตใจเพื่อนๆ หรือว่าคนรู้จักคนรอบข้าง ครอบครัวหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะถามว่าคนที่เลือกหินกลุ่มสีฟ้าเนี่ยเขาอะชอบคุณมากแค่ไหนอะค่ะ คือมันเกินจากคำว่าชอบอะค่ะ ถามว่ารักได้ไหมก็คือรักได้ แต่ว่ามันมีความรู้สึกแบบผูกพันกันมา ตั้งแต่แบบในอดีตหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ คือเขาไม่ได้รู้สึกว่าแค่ชอบคุณเฉยๆอะค่ะแต่ว่าคุณน่ะเข้ามาเพื่อที่จะ ช่วยรักษาเยียวยาจิตใจของเขาอะค่ะให้แบบ รู้สึกดีขึ้นหรือว่ารู้สึกอยากใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เลือกหินกลุ่มสีฟ้าค่ะ ถือว่าเขามีความรักที่สตรองหนักแน่นกับคุณมากๆเลยอะค่ะมันเกินคำว่าชอบอะค่ะมันเป็นแบบ ลักษณะของความผูกพันก็ว่าได้นะคะโอเคแล้วก็คนกลุ่มนี้มีลักษณะ ที่สามารถที่จะเป็น healer ได้อาจจะ ถ้าเป็นลักษณะของอาชีพก็เป็นพวกแพทย์หมอพยาบาลหมอดูหรือว่า เป็นคนที่แบบ จิตใจดีช่วยรักษาเยียวยาจิตใจของผู้อื่นเพื่อนๆหรืออะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้จะเป็นลักษณะที่ไพ่อะเขาเสริมมาอีกทีอะค่ะนอกเหนือจากที่ถามไปว่าเขาชอบคุณมากแค่ไหนนะคะ โอเคสำหรับหินสีฟ้านะคะ ถ้าชอบไม่ชอบยังไงนะคะรบกวน คอมเมนต์นะคะบอกกับ แม่หมอไว้ได้นะคะเดี๋ยวต่อไปเราขอมูฟไปที่หินกองสุดท้ายจะเป็นหินสีขาวอันนี้เลยค่ะ หินสีขาวใสๆอันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณได้ไพ่อะไรกันบ้าง โอเคแต่ยังไงเดี๋ยวขอเก็บไพ่คำแนะนำของดร.โดรีนไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ โอเค ว้าว ว้าว โอเคสำหรับคนที่เลือกหินกองสีขาวอันนี้ถามว่าเขารักคุณหรือชอบคุณมากแค่ไหน ตอบได้เลยว่าเขามี passion มีความหลงไหลในทุกๆเรื่องของคุณเลยค่ะแบบชอบคุณมากๆมากๆเลยอะค่ะ ถ้าถามทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้ง4กองเนี่ย ที่คุณมาถามหินกองเนี้ย ตอบได้เลยว่า ในบรรดา4กองอะกองนี้เป็นกองที่มีแบบว่า strong connection เยอะมากที่สุดอะค่ะมันมีทั้ง passion ทั้งความลุ่มหลงความชอบในความที่เป็นตัวคุณ ชอบเรือนร่างชอบทุกอย่างอะค่ะเป็นแบบ คือได้ไพ่ The Devil ขึ้นนะคะแล้วก็ เรานอกเหนือจากนั้นนะคะ แต่ว่า ลักษณะที่ดูมาค่ะ อาจจะเป็นแบบ มันอาจจะคือเขาอะมีความชอบคุณแบบ มี passion มีความเสน่หาแบบชอบ ลุคของคุณแบบคนที่เลือกกลุ่มนี้มันมีโอกาสที่ตัวคุณอะอาจจะมีแบบว่า outstanding สักอย่างอะค่ะอาจจะเป็นแบบรูปร่างหน้าตาที่แบบสวย คำพูด ที่มีเสน่ห์หรือว่าแบบการทำงานที่แบบ อาจจะเป็นแบบว่าด้วยหน้าที่การงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โดยทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะเขามีความชอบคุณ ในทุกๆเรื่องอะค่ะ แต่ว่า ไอ้ในความชอบของเขาอันเนี้ย ที่เห็นอะมันอาจจะแบบอาจจะเหมือน first impression หรือว่าอาจจะเพิ่งเคยคุยกัน ครั้งแรกอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ การชอบของเขาในครั้งเนี้ยอาจจะเป็นแบบตอนนี้อาจจะเป็นการชอบในระยะแรกระยะเริ่มต้นนะคะ แต่ถามว่าเขาชอบคุณไหมอะค่ะ ก็ตอบได้เลยว่าชอบมากอะค่ะ ชอบแบบอาจจะแบบ เกินชอบอาจจะแบบเป็นแนวลุ่มหลงหรืออะไรประมาณนั้นไปเลยอะค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้เดี๋ยวเราจะมาดูสำหรับตัวไพ่คำแนะนำกันนะคะว่าตัวน้องนางเงือกแล้วก็น้องโลมาของคุณดอรีนจะให้คำแนะนำคุณยังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่เลือกว้าว โอเค โอ้ตกใจเลยค่ะ <laughs> โอเคสำหรับคนที่เลือกหินสีขาวอันนี้คือตกใจมากเพราะว่า คือตอนแรกอะจะ ถ้าถาม ในบรรดาสี่กองเนี่ย คนที่เลือกหินสุดท้ายเนี่ยกองสุดท้ายเนี่ยหินกองสีขาว มันมีโอกาสสูงมากที่คุณกับเขาอ่ะจะเป็น soulmate มองว่าเป็น soulmate มากกว่า twin flame อะค่ะมีโอกาส soulmate twin flame สูงมากสูงสุดๆอะค่ะเพราะฉะนั้น ที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าทำไมไพ่ The Devil ถึงขึ้นมาใช่ไหมคะมันเป็นความชอบที่แบบมันไม่มีเงื่อนไขอะ เอาเป็นว่า มันนอกเหนือจากเขาอะตัวคุณเองอะ อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันเคยเจอกับคนคนนี้มาก่อนใช่ไหมคะแล้วเหมือนบางครั้งบางตอนอะคุณพยายามที่จะแบบ ตัดเขาไป หรือผลักไสเขาไปแบบเฮ้ยคนแบบนี้อาจจะไม่ตรงสเปคฉันไม่อะไรอย่างเงี้ย ยังไงคุณก็ตัดเขาไม่ได้อะค่ะ แล้ว ในทางตรงกันข้ามอะ ตัวเขาเองอะ ก็คิดกับคุณแบบนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันมีสายใยของความเป็นแบบว่า soulmate twin flame อะร่วมกันอยู่อันนี้คือตกใจไพ่ที่ขึ้นมามากๆอะค่ะ <laughs> เพราะว่าตอนแรกอะมันมีไพ่ The Devil อันนี้ขึ้นมาคือถ้าเป็น The Devil ในสำรับ Rider Waite หรือสำรับอื่นๆอะมันจะไม่เป็นภาพนี้อะค่ะแต่ว่า ในภาพนี้เห็นไหมมันให้ความรู้สึกแบบว่าไม่แน่ใจว่ากล้องมันซูมหรือเปล่า มันให้ความรู้สึกแบบว่ามันมีสายใยบางอย่าง ระหว่างคุณกับเขาอะ นี่ กล้องซูมไหมคะ เนี่ย ที่มันแบบมันไม่สามารถที่จะแยกคุณกับเขาออกห่างจากกันได้อะค่ะ เหมือนแบบ เหมือนบางครั้งอะคุณจะถอย ห่างหนีห่างเขาไปเท่าไรอะมันก็จะมีเส้นด้ายแบบบางอย่างอะค่ะ ที่จะดึงคุณกับเขาอะให้กลับมาหากันอะเสมอ หากเป็นคนที่แบบ เคยแบบ เลิกคุยกันไปแล้วห่างกันไปแล้วอะ ทั้งคุณและเขาอะ มันไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงกันได้อะค่ะ มันให้ความรู้สึกแบบนั้นเลยทีเดียวสำหรับคนที่เลือกหินกองสีขาวนะคะเพราะว่าคุณกับเขาอะมีโอกาสสูงเป็นอย่างมากที่จะเป็น soulmate twin